ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ฉบับที่ 2 127/2567 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 14-18 กรกฎาคม 2567 โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัด บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงครามและสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรีและตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงาและภูเก็ต จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือที่ 02 399 4012-13 และ 1188 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ออกประกาศณวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 เวลา 5 นาฬิกา ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา